พักเที่ยงนี้ตะลุยกินกันที่ย่านอโศก
สวัสดีค่ะ รายการพักเที่ยง วันนี้เราจะพาไปรีวิว ร้านอาหารย่านออฟฟิศกันนะคะ วันนี้เราอยู่ที่อโศกค่ะ เราจะแนะนำ3ร้านเด็ด ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นมื้อเที่ยง คาเฟ่ก็มีนะคะ แล้วก็มื้อเย็นค่ะ จะมีร้านไหนกันบ้าง มาเลยค่ะ
วันนี้มาทัวร์กับน้องมีนครับ เปิดกันที่ร้านแรกร้านกะเพราตาแปะ ขึ้นชื่อเรื่องกะเพราแต่ไม่ได้อร่อยแค่กะเพรานะครับ มาร้านกะเพราทั้งทีไม่ลองกะเพราหมูกรอบถือว่าพลาด หมูกรอบเขากรอบจริงครับเคี้ยวเข้าไปเนี่ยดังยันก้านสมอง ตามมาด้วยกะเพราเนื้อแห้งๆฮะ เสริมด้วยไข่เป็ดดาวในดวงใจ อีกหนึ่งเมนูพลาดไม่ได้ที่ต้องสั่งมากินคู่กันคือ ต้มเกียมบ๊วยหมูสับโอจีอันนี้ถูกใจจริงได้รสสัมผัสที่เปรี้ยวอ่อนๆและมีความหวานเบาๆ ถ้าอยากจะแวะมากินต้องรีบมานิดหนึ่งนะครับ เพราะช่วงเที่ยงเนี่ยคนจะเยอะสักหน่อย ร้านเปิดทุกวันครับ 9 โมงถึง 2 ทุ่มอยู่ในซอยสุขุมวิท 21 ติดกับตึกชิโนไทยเลยครับ ยังไม่จุใจต้องไปกันต่อครับ ตามคอนเซปต์รายการเมื่อกินข้าวต้องกินหวานทันทีฮะ ผมกับน้องมีนไปสะดุดตากันที่ร้านนี้ครับโฮวีดเฮาส์อากาศร้อนๆอย่างนี้มานั่งกินอะไรเย็นๆกันก่อนครับ ผมสั่งมัทฉะเย็นมากินฮะ โอ้โห นี่เดินมาเหนื่อยๆคือหายเลย แล้วบอกได้เลยว่ามัทฉะเข้มข้นมากๆ กินคู่กับขนมปังพริกเผาหมูหยองครับ ร้านอยู่ในซอยสุขุมวิท 21 ครับ 37/1 ฮะ ไปกันต่อที่มื้อเย็นครับ ก่อนกลับบ้านต้องกินอะไรแซ่บๆ ที่สมยงตำซั่ว ร้านนี้มีหลายสาขาครับ และแน่นอนว่าก็มีที่อโศกด้วย ไม่รอช้าจัดตำซั่วไป1ชุดครับ และเมนูที่ผมชอบมากๆ ให้ 5 ดาวเลยคือ คอหมูย่างกับตำข้าวโพดครับ เพราะให้ feeling ที่โคตรนัว สั่งมาเต็มโต๊ะแต่ราคาสบายกระเป๋าหารกันชิวๆครับ แล้วใครอยากจะทำงานย่านอโศกก็แวะเข้าไปหางานด่วนสร้างเรซูเม่กันได้ที่เว็บไซต์ jobbkk แล้วสมัครมาเป็นชาวออฟฟิศย่านอโศกด้วยกันนะครับ